สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้เราก็มาในส่วนของ น้ำตกคลองลานนะครับอยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติ คลองลานนี่นะครับเพื่อนๆกำแพงเพชรนะครับ นะครับค่าเที่ยวชมก็เข้าไปชมน้ำตกตัวนี้ก็ผู้ใหญ่ก็สามสิบบาทครับแล้วก็นักศึกษาก็เสียครึ่งราคานะครับนักศึกษานักศึกษามาก็เอาบัตรมาด้วยนะครับอันนี้ก็คือ มีจุดคัดกรองโควิดแล้วก็จำหน่ายตั๋วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น น้ำตกคลองลานนะครับเพื่อนเราถึงแล้วนะครับผม อันนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็ชอบมาถ่ายรูปในส่วนของ ป้ายน้ำตกนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ ไฮไลท์ตัวน้ำตกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับน้ำตกคลองลานนี่ก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือน้ำตกที่สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับผม สถานที่จอดรถก็ ค่อนข้างสะดวกสบายครับเพื่อนๆมีที่จอดรถ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ก็ทางลงก็ตัวนี้ก็มี New Normal นะครับ ระวังเรื่อง ความปลอดภัยด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็เขาก็จะมีในส่วนของ ทางลงไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มาก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับก็ พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวน้ำตกได้นะครับ ในส่วนของวิวทิวทัศน์นี่ก็ ค่อนข้างจะสวยงามครับผม นะครับ มีสะพานเดินเท้าที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายมากเลยครับผม
เหมือนสมัยก่อน
นะครับ เป็นไงพ่ออากาศสดชื่นป่ะ
โอ้สดชื่นเลยนี่ดูต้นยางใหญ่
โอ้โหในต้นยางโอ้โหอันนี้ดู ความสวยงามธรรมชาตินะครับต้นอันนี้ต้นยางเหรอพ่อ
สิบวา
สิบวาเลย สุดลูกหูลูกตานะ
วาเยอะ
ครับผม
ไม่สิบวายี่สิบวาแล้วมั้ง คือป่าเลยคือภูน้ำตก
ครับช่วงนี้ก็ ครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ ทางเดินนะครับเป็น walk in เข้ามานะครับเพื่อนๆ ก็มีบอกเล่าเรื่องราวของ ต้นใบไม้เฟิร์นต่างๆนะครับ บริเวณโดยรอบของน้ำตกนั่นเองครับเพื่อนๆนะครับ นักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ยังไม่ปีใหม่ก็ยังน้อยอยู่นะครับ เราก็มาดูดำในส่วนของ อาหารของกิจแล้วก็บรรยากาศของน้ำตก ได้ที่อุทยานแห่งชาติคลองลานได้เลยนะครับเพื่อน อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองนะครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็ใครอยากเล่นน้ำก็ นำในส่วนของเสื้อผ้ามาได้นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ความสวยงามน้ำตกนี่ก็มาพักผ่อน เย็นๆได้เลยครับเพื่อนๆนะครับ
งามมาก
น้ำสวยมากเลยพ่อนะ
สวยงามมาก
ครับสวยงามมากๆเลย นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไป โดยรอบของน้ำตกนี่นะครับ จุดไฮไลท์หรือแลนด์มาร์คที่เขาชอบมาถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของแหลมตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมีก็มีทางเดินนะครับ ตลอดทางนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้คุณพ่อก็ เดินขึ้นไปเที่ยวชมวิวของน้ำตกนี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ธรรมชาตินี้สวยงามตลอดนะครับถ้าเกิดเราไม่ ไปบุกรุกเขานะครับธรรมชาติก็ยังคง สวยงามตลอดนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ตัวน้ำตกใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆวิดีโอที่ผมถ่ายอยู่ขณะนี้เป็น วิดีโอวันที่สิบเจ็ดนะครับธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับ
ใช่จะหนาวมั้ง
ครับ
เนี่ยขนลุกเลยอ่ะ
ไอเขาเรียกไอ
ไอ
ไอน้ำ
ขนลุกเลย
ไอน้ำมันกระเซ็นมา
เห็นไหม ไอ้น้ำโหขนาดอ่างมันสามสิบกว่าเนี่ย
เราพาคุณพ่อคุณแม่มา เที่ยวเยี่ยมชมได้นะครับเพื่อนๆ ที่น้ำตกนี้นะครับ นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คสามารถเดินสะดวกสบายเลยครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นสถานที่เคารพกันนะครับ เจ้าแม่กันและ ญาติโจมนะครับ สาธุ นะครับ โอ้โหครับเพื่อนๆ
เขาเขาวันเต
โอ้นี่อะไรพ่อ
เขาวันเต
อันนี้เถาวัลย์เปนะครับเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆธรรมชาติสร้างสรรค์นี่นะครับ
ธรรมชาติเลย สร้างสรรค์
ครับผม
นี่สวยงามมาก
อันนี้ก็ ความงดงามของน้ำตกนี่ครับเพื่อนๆโอ้โห
นี่มาไกล มาก
สุดๆไปเลยครับเพื่อนๆ
น้ำตกตก
โอ้โหครับผม น้ำตกมาจากหน้าผานะครับ โอ้โหครับเพื่อนๆ คนก็มาถ่ายรูปอะไรกันแล้วก็ในส่วนของ วิวกันสวยงามมากครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของแลนด์มาร์คที่เขาชอบมาถ่ายรูปคู่น้ำตกนะครับ วิวสวยมากครับเพื่อนๆนะครับ
อืมเอาเลย
ห้านะครับ ความยิ่งใหญ่ของน้ำตกและแรงมากครับเพื่อนๆ โอ้โหครับเพื่อนๆตกมาอย่างงดงามครับ
อืม เออ ละอองตัวของมันเลย
ละอองปลิวเลยนะครับเพื่อนๆ
อื ม
ก็เดี๋ยวให้ดูลงไปข้างล่างนะครับ น้ำก็จะไหลลงไปนะครับเพื่อนๆเราก็มีในส่วนของแลนด์มาร์คนะครับ สามารถเดินเที่ยวได้ตลอดเลยนะครับ
สวยไม่แพ้ประเทศอื่นเหมือนกัน
อ๋อสุดยอดครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ น้ำตกคลองลานมาจากไหนนะครับเพื่อนๆอันนี้คือในส่วนของประวัตินี่นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับเพื่อนๆน้ำตกคลองลานเป็นส่วนหนึ่งของ น้ำคลองลานนี่เลยนะครับลำน้ำนี้มีต้นกำเนิดมาจากเส้นเขาธงชัยทางด้านทิศตะวันตกโดยมีความสูงก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เมตรได้เลยนะครับเพื่อนจากระดับน้ำทะเลนะครับ โดยภูมิประเทศนะครับเต็มไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อนนะครับจึงก่อให้เกิดลำน้ำหลายสายมารวมกันนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น คลองสวนหมอกคลองน้ำไหลนะครับและคลองลานนะครับก็เกิดเป็นในส่วนของ น้ำตกคลองลานนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ
ยอด
ในส่วนของวิวทิวทัศน์ที่สวยงามก็ ไฮไลท์ก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆความสวยงามใกล้ๆดื่มด่ำกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือความสวยงามของตัวน้ำตกเนี่ยนะครับ ด้านล่างก็ไปเก็บในส่วนของวิวทิวทัศน์ได้สบายนะครับ ไอ้น้ำหมอกเย็นๆเลยนะครับเพื่อนปะทะร่างกายนะครับ ช่วงหน้าร้อนนี่เย็นสดชื่นแน่นอนครับเพื่อนๆนะครับเราก็ น้ำใสนะครับแล้วก็ ไอ้น้ำที่ลงมาปะทะช่วงนี้ก็ มีไอ้น้ำกระเซ็นมาตามร่างกายแล้วครับเย็นมากๆนะครับ นะครับฝากเพื่อนๆนะครับในส่วนของน้ำตกคลองลานนี่นะครับอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับผม ครับสวัสดีครับผม